มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าบรรยากาศยามมื้อแลงทุ่งนานี่แหละครับ มาพบพ้อกับน้องมิ้วครับ น้องมิ้วสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ควายสวยแท้ครับ สูงเท่าใดน้อแม่นี่
สูงร้อยสามสิบสองหัวลบจ้า
ร้อยสามสิบสองเนาะครับ
จ้า
สถานะเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
นี่ล่ะ ท้องจ้า
ท้อง
จ้า
ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
หกเดือนจ้า
ท้องหกเดือนกับพ่อใดครับ
ยืนดีล่ะ กับเบิ่มพันล้านจ้า
มีใบมีหลอดบ่
มีจ้ามีครบจ้า
ใส่ขอเบิ่งเอกสารหน่อยครับ
นี่จ้า
อ๋อ เบิ่มพันล้านเด้อครับ
จ้า
ท้องเบิ่มพันล้าน สาวท้องแรกบ่นี่
แม่นจ้า
สาวท้องแรก
นี่ล่ะผีมะ
สูงร้อยสามสิบสอง
จ้า
ท้องกับเบิ่มพันล้านเด้อครับเอกสารครบของน้องมิ้ว
จ้า
บ้านท่ากระเสริม ตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามเนาะครับ
จ้า
เอาให้เบิ่งหน้าตาเพิ่นป๊าด ตาแต้ม แก้มจ้ำครับ ข้อกะอ่อง
อ่ะยืนดีๆลายืนดีๆ
เอิกเผาบักใหญ่เลยครับ อู้หน้าเขาเปิดงามครับพี่น้อง
เฮ้ย
อ๋อเพิ่นตื่นหมาตัวนี้
<laughs> ไล่นี้แน่นอนนี่แม่นี่แม่
เขาตกขั้นซ้อนงามดีครับผม กล่องซองทางไกลเพิ่นแล้วเออกล่องซองทางไกลพร้อม
นี่ล่ะเบิ่งยืนดีๆละ
อุ้ยโตดีครับผม แขนอันตันอยู่ โตหนาตัวอ้างดีเด้อพี่น้องให้เบิ่งเล็บครับผม อืมกีบเล็บกีบเท้าดีครับ ถุงเท้าสี่ขา โอ้เล็บหลังยาวจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นปัญหาดอก แนวมันตกมันแต่งกันได้ อืม งามงามถ่ายก็งามครับพี่น้อง ถ่ายงามงาม
บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะ
อืม จับไว้จับไว้ให้เบิ่งถ่ายเนี่ย
ให้เพิ่นเบิ่งท้ายแหน่ล่ะเบิ่ง
เบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย
เออ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะ
หยุดหยุดหยุดเบิ่งกกหางบักใหญ่ครับพี่น้อง กกหางบักใหญ่เลย นมสีเต้าครับบ่มีตำหนิ หางบ่ดอกบ่ด่างครับผม โอ้ยถ่ายบักใหญ่เบิ่งครับกกหางบักใหญ่ถ่ายดีครับผม โตดี ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหางปกจิ๋มนี่ควายให้ลูกดีนะครับ กกหางบักไงเลย เปิดไว้หลายปันไดครับน้องมิ้ว
เปิดไว้เจ็ดสิบสองจ้า
เจ็ดสิบสองคะแนน
จ้า
เจ็ดหมื่นสองนี่สามารถต่อรองได้อีกบ่ครับ
ต่อรองได้อีกจ้า
ต่อรองได้อยู่เด้อครับพี่น้องเจ็ดหมื่นสองกับสาวท้องแรกสูงร้อยสามสิบสอง
จ้า
ท้องหกเดือนกับเบิ่มพันล้านเอกสารครบครับผม มีรถบริการรับส่งเขาบ่นี่
มีจ้า ส่งฮอดหน้าบ้านเลยจ้า
ส่งฮอดหน้าบ้านหน้าคอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ฮอดคอกเลย
โอ้ยงามงามงามเบิ่งเบิ่งดังเบิ่งลายนี่ครับพูดน่ะดังคมเด้อครับ เป็นเป็นควายหน้าทางดังคมมันเนาะออกออกทางไทยๆพุ่นล่ะไป เออบ่แม่นควายลาวหรอกควายไทย โอ้หน้าโหนกดีหน้าโหนกดีปานไปศัลยกรรมดังมาพุ่นละตัวดีครับตัวดี ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
สองเจ็ดเก้าสาม
สองเจ็ดเก้าสาม
จ้า
เบอร์น้องมิ้วเนาะครับ
จ้า
รับสายยี่สิบห้าชั่วโมงเลย เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
จ้า